morning light music dot i o. morning light music dot i o. morning light music dot i o. morning light music dot i o.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์เจริญกุลสิริสิงห์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยาพิเลิศ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ สี่ หมู่ สอง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานบริหารสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สอง อิสาณธีรวิทยาคาร จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะ มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปสัมภาษณ์ท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดาบุญธรรม เป็นตัวแทนกลุ่มนะคะ มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผู้ให้สัมภาษณ์ของเราก่อนนะคะ
ครับ ผมนายภากร เหมธานนท์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสอง อิสานธีรวิทยาคาร สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของโรงเรียนกับชุมชนนะคะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ ก็คือจะสอบถามท่านว่าความสำคัญระหว่างความสัมพันธ์ของโรงเรียนกับชุมชนมีความสำคัญอย่างไรคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงบทบาทหน้าที่ของ สถานศึกษาหรือโรงเรียนกับชุมชนนะครับ เนื่องจากมันจะมีกฎหมายกำหนดในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนก็คือ อันจะมีกฎหมายกำหนดก็คือเกี่ยวกับที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็คือพระราชบัญญัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็มีฉบับเพิ่มเติมแก้ไขฉบับที่สองของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งพูดถึงเรื่อง ของความสัมพันธ์ระหว่าง โรงเรียนกับชุมชนนะครับ ซึ่งมีกฎหมายกำหนดในเรื่องของการจัดการศึกษาแล้วก็ความร่วมมือ สำหรับความสำคัญ ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนั้นนะครับ ผมมองอยู่ที่ สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หรือความเข้าใจดีต่อกันนะครับ เพราะว่าโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยมันเป็นโครงสร้างทางสังคมที่เกี่ยวพันกันนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจดีต่อกันเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนหรือชุมชนก็ดี มันก็จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็มีความสำคัญระหว่างทั้งสององค์กร อันที่สองก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาหรือลดปัญหาความขัดแย้งนะครับ ถ้าโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยมันก็จะทำให้การเดินทางไปด้วยกันนั้นค่อนข้างยากนะครับ อย่างน้อยก็คือเด็กที่อยู่ในชุมชนเนี่ยที่มาเรียนถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ส่วนในเรื่องที่สามก็คือเรื่องน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะครับ เพราะปัจจุบันนี้นะในเรื่องของชุมชนเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียนค่อนข้างสูง ถ้าเรามองก็คือในเรื่องของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ข้อกำหนดเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแทนองค์กรชุมชนก็ดี องค์กรฝ่ายปกครองท้องถิ่นก็ดีนะครับ รวมถึงศิษย์เก่า แล้วก็นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารจัดการศึกษา เพราะว่าถ้าทั้งสององค์กรเนี่ยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่จำไม่จำเป็นว่าตอนนี้นะโรงเรียนจะเป็นผู้ให้การศึกษา เรายังสามารถดึงชุมชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรก็ดี การจัดการเรียนการสอนก็ดีนะครับ รวมถึงการที่โรงเรียนให้เป็นสถานแลกเปลี่ยนกับระหว่างโรงเรียนกับชุมชนครับ
งั้นก็เป็นประเด็นที่สองนะคะประเด็นต่อไปจะสอบถามท่านว่าสภาพปัจจุบันค่ะของความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนเป็นอย่างไรบ้างคะ
โรงเรียนเทศบาลสองอิสานธีรวิทยาคารของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนซึ่งอยู่ติดกับวัดนะครับ ก็คือวัดอีสาน แล้วก็มีชุมชนที่อยู่รอบๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นชุมชนฝั่งวัดลม ชุมชนวัดอีสาน ชุมชนบ้านลังกานะครับ ซึ่งความสัมพันธ์อันดีนั้นซึ่งเราอยู่ใกล้เนี่ยเราก็จะได้รับความร่วมมือไม่ว่าจากวัดหรือชุมชนก็ดีนะครับ ให้ความร่วมมือในเรื่องการดูแลบุตรหลานนะครับ การในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมนะครับ ที่นำเด็กเข้ามาสู่โรงเรียน แล้วโรงเรียนเราก็งานอะไรที่เป็นงานประเพณีที่โรงเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือได้ แล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับ ในกิจกรรมประเพณีต่างๆของชุมชนนะครับ
แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะจะสอบถามท่านว่าแนวทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนเป็นในทิศทางใดแล้วก็เป็นอย่างไรบ้าง
แนวทางในการพัฒนาระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับโรงเรียน ปัจจุบันนี้รวมถึง ต่อต่อไปนะครับก็คือเราต้องดึงชุมชนเข้ามาร่วมกับโรงเรียนหรือทำกิจกรรมสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน นะครับเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย ชุมชนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนอกจากที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนกับเราแล้ว เรายังสามารถที่จะดึง ชุมชนในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านปราชญ์ท้องถิ่นนะครับในการมาเป็นวิทยากรก็ดีซึ่งถ้าพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยชุมชนจะเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียน อย่างเดียวก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของทุนทรัพย์ นะครับเราเห็นว่านำงบประมาณนำทุนต่างๆมาให้แต่ปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนต้องการมากกว่านั้นนะครับ นอกจากที่เราจะ ได้รับทุนทรัพย์ในเรื่องของการระดมทรัพยากรต่างๆแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะเอาบุคคลของชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม นะครับแล้วก็ โรงเรียนก็ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนด้วยอะไรที่ชุมชนขาดนะครับในเรื่องของ ทางวิชาการหรืออะไรเนี่ยโรงเรียนก็ต้องเข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือเช่นเดียวกันกับชุมชนที่มีอะไรดีๆอยู่ในชุมชน นะครับโดยเฉพาะเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นเราก็ต้องดึงตรงนั้นเข้ามาร่วมอย่างน้อยก็คือดึงเข้ามาในเรื่องของหลักสูตรนะครับที่เราพูดกันว่าหลักสูตรท้องถิ่นก็ดีนะครับรวมถึงความต้องการของชุมชนว่าชุมชนต้องการอะไร เราก็สามารถที่จะนำเข้ามาโยง หรือมาทำงานร่วมกัน ซึ่งจะส่งผลให้เรื่องของการพัฒนาการจัดการศึกษาได้ตรงเป้าแล้วก็มีประโยชน์ยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะจากที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ได้ให้ข้อมูลกับกลุ่มของพวกเรานะคะก็เราจะได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะคะก็คือเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับชุมชนเพื่อร่วมมือในการช่วยเหลือพัฒนาทั้งโรงเรียนและชุมชนเองให้มีความเข้มแข็งแล้วก็เจริญก้าวหน้าโดยใช้แหล่งทรัพยากรซึ่งกันและกันเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆรวมทั้งสานสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างบุคลากรภายในโรงเรียนและชุมชนค่ะ ค่ะวันนี้กลุ่มพวกเราก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมากค่ะที่ได้ให้ข้อมูลดีๆแล้วก็ได้ให้การสัมภาษณ์มีความลื่นไหลแล้วก็ได้ให้ข้อมูลดีๆให้ได้ความรู้กับพวกเราค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาไอ้เปล่ายกมือในหนังเอ็มเนี่ยนะ เข้าไป